ห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน สวัสดีค่ะ สำนักวิทยาบริการจัดทำนวัตกรรมห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน เพื่อเป็นคลังความรู้สารสนเทศ เป็นการส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ เพื่อการเข้าถึงสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกกลุ่ม สนับสนุนการสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน แบ่งเป็นสี่หมวดหมู่ได้แก่ หมวดศิลปวัฒนธรรมประเพณี หมวดสุขภาพและสมุนไพร หมวดการท่องเที่ยว และหมวดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ช่วงนี้นำเสนอในหมวดศิลปวัฒนธรรมประเพณี ชุดประเพณีอีสาน สิบสอง เดือน ประเพณีอีสาน สิบสอง เดือน คนอีสานมีวัฒนธรรมประจำชาติและประจำท้องถิ่นมาแต่โบราณกาลแล้วนับศตวรรษจนถือเป็นฮีตเป็นคลอง ต้องปฏิบัติสืบกันมาจนเป็นประเพณีที่รู้จักกันดี และพูดจนติดปากว่า ฮีต สิบสอง คลอง สิบสี่ คำว่าฮีตมาจากคำภาษาบาลีที่ว่าจารีตะ แปลว่าธรรมเนียมแบบแผนความประพฤติที่ดีงาม ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นประเพณี ฮีตนั้นมี สิบสอง ประการเท่ากับ สิบสอง เดือนในหนึ่งปี ตามระบบจันทรคติ หรือพูดอีกในคือการทำบุญ สิบสอง เดือนนั่นเอง ส่วนคลอง สิบสี่ หมายถึงข้อกติกาของสังคม สิบสี่ ประการที่ยึดถือปฏิบัติต่อกันเพื่อความสงบเรียบร้อยของสังคม ประเพณีอีสาน สิบสอง เดือน มีดังนี้ หก บุญบั้งไฟ หรือบุญเดือนหก
เรื่องของบุญเดือนหกหรือว่าบุญบั้งไฟ ซึ่งใกล้เข้ามาฮอดมื้อแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับบุญบั้งไฟก็สิเฮาก็สิทำกันช่วงของเดือนพฤษภาที่สิถึงนี่ล่ะ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีที่สำคัญของภาคอีสานบ้านเฮาที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถือเป็นหนึ่งในฮีตสิบสองของชาวอีสานที่ทำกันในเดือนหก ซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเข้าสู่ฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูสิมีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือชาวอีสานเรียกกันว่าพญาแถน หรือเทพวสการ เทพบุตร ซึ่งมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล และทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ด้วยความเชื่อว่าเป็นการขอฝนเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าในนาอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่อย่างมีความสุข สำหรับพิธีกรรมเนาะพิธีกรรมในการบุญบั้งไฟนี่ก็มีกันเริ่มตั้งแต่ชาวบ้าน ก็สิมาประชุมกันมาตกลงนัดหมายกันว่ามื้อนี้นี่บุญบั้งไฟปีนี้เฮาสิเอามื้อใด สร้างบั้งไฟก็สิพากันเตรียมการทำบั้งไฟ แต่ละคุ้มนี่ก็สิพากันเฮ็ดบั้งไฟคุ้มนั่นก็สิผู้ละบ้อง หรือว่าหรือว่าผู้ละอัน พอฮอดมื้อรวมเนาะชาวบ้านญาติโยมก็สิพากันทำบุญเลี้ยงเพลพระ แล้วก็สิมีการพิธีหดสงฆ์ในวันนั้นลูกผู้ชายผู้มีอายุครบพอบวชเนาะพ่อแม่ก็สิพากันจัดพิธีบวชในเดือนนั้นไปพร้อมๆกันเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานี่หรือว่าบ่ายสามของมื้อโฮมนี่ ทางวัดก็สิตีกลองเป็นสัญญาณ บอกแต่ละคุ้มมาร่วมกันเอบั้งไฟเอก็คือจังใดคือการตกแต่งบั้งไฟของเจ้าของให้สวยงามนี่ล่ะภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นเอเนาะ จากนั้นก็มีการประกวดประชันกันอยู่ที่วัดเมื่อทุกคุ้มนำบั้งไฟมาร่วมกันครบถ้วนแล้วก็สิเริ่มกันแห่บั้งไฟบัดนี้ก็สิจัดเป็นขบวนด้วยกันขบวนฟ้อนขบวนเซิงจากนั้นก็แห่ไปจนฮอดว่าฮ้านบั้งไฟก็สิมีการเริ่มจุดบั้งไฟการจุดบั้งไฟนี่เชื่อว่าเป็นการส่งสัญญาณไปบอกพญาแถนนี่ให้ส่งน้ำฝนลงมา ระหว่างที่มีการจุดบั้งไฟนี่ชาวบ้านก็สิมีการเซิงอย่างสนุกสนาน การทำบุญบั้งไฟนับเป็นการชุมนุมที่สำคัญของคนในท้องถิ่นที่มารวมกัน ทำงานบุญกันอย่างสนุกสนานเต็มที่ มีการนำสัญลักษณ์ทางเพศมาล้อเลียนในการขบวนแห่บั้งไฟโดยการบ่ถือกับเป็นเรื่องว่าหยาบคาย การทำบุญบั้งไฟในบางที่ก็สิตรงกับประเพณีวันวิสาขบูชาด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในงานประเพณีอีสาน ซึ่งเมื่อได้ไปดูไปรู้ไปเห็นแล้วก็สิเข้าใจความหมายของภาคอีสานว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นอู่อารยธรรมของแท้ที่สำคัญเมืองไทยอีหลีเด้พี่น้อง สำหรับประเพณีบุญบั้งไฟเนาะงานประเพณีบุญบั้งไฟคราวประชุมกันคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสามคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเรื่องการกำหนดวันหยุดเป็นวันหยุดราชการประจำภูมิภาค มีมติให้วันจันทร์วันที่สิบพฤษภาคมถือเป็นวันหยุดประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งก็เป็นงานบุญประเพณีของบั้งไฟเฮาอีหลีเนาะ